ค่ะตอนนี้แพมมีสินค้าแล้วค่ะพี่จินแต่ทีเนี้ยแพมอยากจะรู้ว่าจะใช้ช่องทางการตลาดออนไลน์ทางไหนบ้างที่เราจะสามารถขายสินค้าตัวนี้ได้ค่ะ
จริงๆการขายอยู่บนออนไลน์เนี่ยมันมีช่องทางเยอะ ข้อดีของออนไลน์ก็คือว่าเขาเข้าถึงได้ตลอด 24 ชั่วโมง เราก็สามารถที่จะโพสต์อยู่นี่ แต่ลูกค้าก็คือเข้าถึงได้ทุกที่นะจริงขอยกตัวอย่าง 3 ช่องทางหลักๆ ที่เขาแบ่งประเภทกันนะคะ ช่องทางแรกเขาเรียกว่า Marketplace ที่เราเคยเห็นเขาไปขายใน Shopee Lazada แล้วก็ JD Central นะคะ ในไทยเนี่ยแข่งขันเจ้าหลักๆอยู่ 3 เจ้า ข้อดีของกลุ่มนี้เขาเรียกว่าตัว Marketplace ก็คือ เราเนี่ยสามารถมีสินค้าแล้วก็ไปสมัครเป็นผู้ขายได้เลย คนที่เข้ามาในแอปของเขาหรือว่าในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะเห็นแล้วก็ซื้อสินค้าเราได้เลย ระบบหลังบ้านหรือว่าระบบการส่งของสั่งของเนี่ยก็คือมีพร้อมให้เราเลย จะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่ามีของแล้วอยากเริ่มขายก็สามารถทำได้บน Marketplace เหมือนกัน ส่วนช่องทางที่2เนาะที่จินใช้เป็นหลักๆเลยเขาเรียกว่าโซเชียลมีเดีย สมมุติว่าแพมมี Facebook อยู่แล้วใช่ไหม สามารถที่จะใช้ Facebook ส่วนตัวเนี่ยโพสต์แล้วคนอื่นก็เห็นสินค้าเรา ก็สามารถซื้อเราได้เหมือนกัน ก็มีหลายๆคนใช้ Facebook ส่วนตัว หรือบางคนเนี่ยเขาก็จะไปโพสต์ในกลุ่มขายสินค้า กลุ่มขายสินค้าออนไลน์ กลุ่มขายนู่นนั่นนี่นะคะ หรือบางคนเนี่ยเขาก็จะเปิดเพจยิงแอด Facebook ก็เป็นการเพิ่มการเข้าถึงแบบเร็วๆนะ ตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่าย ก็จะมีโซเชียลมีเดียอื่นๆอีกนะ ก็ Instagram ก็จะคล้ายๆกับ Facebook เลย แล้วก็มี YouTube แล้วก็ Twitter ช่องทางเหล่านี้เราก็สามารถที่จะไปขายออนไลน์ แล้วก็ทำให้คนเข้าถึงได้เหมือนกัน ส่วนที่ 3 เราจะเรียกว่าเว็บไซต์ ก็คือทำบ้านเป็นแบบออนไลน์ของเราเองนะคะ ใช้เว็บไซต์เนี่ยในการลงสินค้าลงรายละเอียดข้อมูล เราก็สามารถเพิ่มการเข้าถึงนะคะ โดยการทำคอนเทนต์เนาะแล้วก็ยิงแอดแบบ Google Ad นะที่แบบว่าเราค้นหาใน Google ค้นหาแล้วก็เจอร้านเราแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น Marketplace Social Media หรือว่าเว็บไซต์เนี่ยล้วนแล้วแต่ต้องใช้ทักษะ ต้องรู้ว่าเครื่องมือนี้มันมีนโยบายอะไร มันทำยังไงเราต้องศึกษาเราต้องพัฒนาตามเครื่องมือด้วย แต่ดีที่สุดไม่ว่าเราจะขายออนไลน์อะไรก็ตาม การที่เรากระจายไปหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็จะช่วยลดความเสี่ยง ถ้าสมมติวันนี้เราขายบนเพจ Facebook มันล่มหรือเข้าไม่ได้ เราก็ยังมีช่องทางอื่นๆที่รองรับ ฉะนั้นเนี่ยการขายหรือมีร้านค้าอยู่หลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็ช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของระบบที่อาจจะล่มหรือว่าไม่เป็นที่นิยม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าค้นหาเราไม่ว่าช่องทางไหนก็เจอเนี่ยยิ่งทำให้ยอดขายของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นได้